ถ้ามีการมาไขทำลายเบ้ากุญแจตรงนี้นะครับ ไอ้ม่านกุญแจตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจแล้วมันเปิดมีวิธีเปิดนะครับ โจรมีวิธีเปิดครับ มันเป็นแถบแม่เหล็กนะครับ ถ้ามีการที่ที่มันจะใช้เหล็กแหลมครับตอกแทงเข้าไปครับสลักกุญแจก็จะพังครับ ทีนี้มันจะไข on เพื่อขับขี่รถเราไปครับ กรณีนี้ครับถ้าเราล็อกการขโมยไว้นะครับ จะล็อกแบบโหมดมีเสียงหรือไม่มีเสียงก็ได้ครับ ถ้าไข on ปุ๊บรถจะร้องทันทีและระบบจะตัดการทำงานการสตาร์ทนะครับ จะไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ ไข on ครับ สตาร์ทเท่าไหร่ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องครับ จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเราเท่านั้นครับ ถ้าเราเรายังไม่เห็นตัวรถครับ ให้เรากดซ้ำล็อกไว้ที่เดิมก่อนครับอย่าเพิ่งกดยกเลิกให้เขานะเพราะเราไม่รู้ใครอยู่ที่รถเราครับ ถ้ามีการโจรกรรมอยู่ถ้าเราไปยกเลิกให้เขา เขาจะการขโมยจะหยุดทำงานแล้วเขาจะเอารถเราไปได้นะครับ โอเคครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ฟังก์ชันต่อไปคือการสตาร์ทด้วยรีโมทครับ กดปุ่มด้านล่างสุดตรงนี้นะครับสองทีครับช้าๆครับ อ่า ก็คือสตาร์ทเครื่องขับขี่ได้เลยครับ